โรงเรียนขุนยวม ตั้งอยู่บ้านขุนยวม หมู่ที่หนึ่ง ตำบลขุนยวม อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตหนึ่ง นำโดยทีมพัฒนาคุณภาพโรงเรียนขุนยวม โดยนายนิกรสุขใจ ผู้อำนวยการโรงเรียนขุนยวม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวนนักเรียนระดับปฐมวัย หกสิบเก้า คน ระดับประถมศึกษา สามร้อยสิบเอ็ด คน รวมจำนวนทั้งสิ้น สามร้อยแปดสิบ คน ครูและบุคลากรจำนวน สามสิบสอง คน วิสัยทัศน์โรงเรียนขุนยวม ภายในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดการศึกษาขั้นพื้นฐานให้เด็กชาติพันธุ์อย่างเสมอภาค ทั่วถึง มีคุณภาพ อัตลักษณ์โรงเรียนขุนยวม ร่าเริงแจ่มใส ร่วมใจทำงาน รักการกีฬา เอกลักษณ์โรงเรียนขุนยวม ชนเผ่าสามัคคี กิจกรรมเด่นในรอบปีที่ผ่านมา โรงเรียนขุนยวมได้รับเกียรติบัตรจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นโรงเรียนที่มีรูปแบบการนิเทศภายใน เค วาย เอส ซี Model ที่ประสบผลสำเร็จและเป็นแบบอย่างได้ โรงเรียนได้รับเกียรติบัตรดีเด่นสถานศึกษาปลอดภัยจากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน โรงเรียนได้ผ่านการรับรองว่าเป็นโรงเรียนที่มีการจัดการโรงเรียนเพื่อรับมือโรคโควิดจากโรงพยาบาลขุนยวม หนึ่งโรงเรียน หนึ่งโครงงานนักเรียน คือระดับปฐมวัย โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ได้รับตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับประถมศึกษา โครงงานคุณธรรม โรงเรียนได้ผ่านการประเมินโรงเรียนคุณธรรม ที่ผ่านการประเมินระดับสามดาว จากระดับเขตตรวจราชการที่สิบห้า โรงเรียนได้ดำเนินการส่งเสริมประชาสัมพันธ์ข่าวสารภายใต้โครงการโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล หนึ่งตำบล หนึ่งโรงเรียนคุณภาพ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน การเตรียมความพร้อมการเปิดภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการจัดประชุมครู บุคลากร ผู้ปกครอง และนักเรียนก่อนเปิดภาคเรียน ในรูปแบบออนไลน์ มีคำสั่งการจัดชั้นเรียน และมอบหมายงานให้ครูรับผิดชอบที่ชัดเจน เป็นปัจจุบัน มาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา แผนพัฒนาการจัดการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี และรายงานประเมินตนเองของสถานศึกษา ของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนมีการดูแลบริเวณอาคารได้ปลอดภัย ร่มรื่น สะอาด สวยงาม ห้องเรียน ห้องปฏิบัติการทุกห้องมีความเรียบร้อย สะอาด ปลอดภัย และเอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน มีมาตรการในการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยมีจุดคัดกรองวัดไข้ สังเกตอาการ ซักประวัติผู้สัมผัสเสี่ยงก่อนเข้าสถานศึกษาบริเวณประตูทางเข้าโรงเรียน มีการจัดซื้อจัดหาหนังสือ อุปกรณ์เครื่องเขียน แบบเรียน หนังสือเรียน เครื่องแบบนักเรียนครบทุกคน ด้านการจัดการเรียนการสอน มีเอกสารธุรการประจำชั้นเรียนครบ และเป็นปัจจุบัน มีแผนการสอนที่สอดคล้องกับบริบท และสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า การจัดการเรียนรู้ตรงตามตารางสอนและแผนการสอน ครูและบุคลากรทางการศึกษา ปฏิบัติตามมาตรการของสถานศึกษาในการป้องกัน และในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบ เก้า ผู้เรียนมาโรงเรียนครบ แต่งกายถูกต้อง สะอาด เรียบร้อย มีร่างกาย เล็บ และผมสะอาด มีวินัย และมีความพร้อมในการเรียนรู้ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และรณรงค์ให้นักเรียนเข้ารับการฉีดวัคซีน ให้ครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมาย มีการตรวจ เอ ที เค ให้กับนักเรียนในกลุ่มเสี่ยงก่อนเข้าชั้นเรียน